สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับโบพีรยาค่ะ วันนี้โบจะพาทุกคนมาทัวร์บ้าน Nisa home ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนวงแหวนที่ 3 ตำบลสันทรายหลวง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ของเรานั่นเองค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 150 ตารางเมตร บนที่ดิน 73 ตารางวาค่ะ โบจะพาทุกคนไปทัวร์บ้านหลังนี้ด้วยกันนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ พอเราเดินเข้ามาถึงตัวบ้านนะคะ เราจะพบกับพื้นที่ห้องรับแขกขนาดกว้าง มีพื้นที่ถึง 25 ตารางเมตรค่ะ แล้วเพดานนะคะสูงถึง 3 เมตร แล้วขวามือของทุกคนนะคะก็คือห้อง master bedroom ค่ะ เดี๋ยวโบจะพาทุกคนเข้าไปดูห้อง master bedroom ด้วยกันนะคะ นี่คือห้อง master bedroom ขนาดใหญ่นะคะ เมื่อเราเข้ามาห้อง master bedroom แล้ว เราจะพบกับกระจกบานขนาดใหญ่ ที่สามารถ take view สวนของห้องนอนเราได้เลยค่ะ แล้วข้อดีของห้องนี้นะคะ คือจะรับแสงแดดตลอดทั้งช่วงบ่ายเลยค่ะ และห้อง master bedroom นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 18 ตารางเมตรค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ แล้วทาง Nisa home นะคะ ยังเลือกใช้พื้นไม้ลามิเนตที่ให้ความแข็งแรง และซับแรงกระแทกค่ะที่สำคัญนะคะ พื้นไม้สีน้ำตาลอ่อนยังทำให้ห้องนอนเราดูอบอุ่นอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บ้านหลังนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ที่ไว้ใช้รวมกับครอบครัว และที่สำคัญนะคะ ยังมีอีก 2 ห้องนอนเล็กค่ะ และห้องต่อไปนะคะก็คือห้องครัว ต้องเป็นห้องที่คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ชอบทำอาหารโปรดปรานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องครัวกันนะคะ ตามโบมาเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาถึงห้องครัวนะคะ เราก็จะพบกับหน้าต่างบานใหญ่และหน้าต่างบานเล็กค่ะ ซึ่งทำให้ระบายอากาศได้ดีนะคะ และประตูบานนี้นะคะ ยังเชื่อมไปถึงโซนซักล้างได้อีกด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือพื้นที่โซนหลังบ้านค่ะ ที่สำคัญนะคะ ยังสามารถมองเห็นวิวทุ่งนาด้านหลังได้อีกด้วยค่ะ แล้วทาง Nisa home นะคะ ได้มีการปลูกสนามหญ้าและปลูกต้นไม้ แต่ว่าถ้าคุณแม่บ้านคนไหนนะคะ ต้องการพื้นที่ใช้สอยในการซักล้างหรือทำกิจกรรมอื่นๆก็ยังมีพื้นที่เหลือใช้อีกมากค่ะ และนี่คือทั้งหมดภายในบ้าน Nisa home ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ภายในบ้านหลังนี้ยังมีพื้นที่สนามหญ้าถึง 60 ตารางเมตรค่ะ ที่ไว้ใช้สำหรับครอบครัวทำกิจกรรม ปิ้งย่างบาร์บีคิว หรือใครที่มีน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็ยังสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาวิ่งเล่นได้อีกด้วยค่ะ และจุดที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ยังสามารถมองเห็นวิวดอยสุเทพได้อีกด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจบ้าน Nisa home บ้านหลังนี้ขายอยู่ที่ 2,650,000 บาทค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขกและ 1 ห้องครัวค่ะ ที่สำคัญนะคะ ยังสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันอีกด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจบ้านหลังนี้สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 064-471-066 ค่ะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Witsanu Land ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โบขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย